มาครับวันนี้พอดีไปเจอนะครับในส่วนของบทสัมภาษณ์นะครับที่ผมนะครับดูแล้วรู้สึกนะครับไม่แปลกใจทำไมเด็กๆถึงเป็นคนนิสัยดีแหละครับ กับในส่วนของนะครับเพจนะครับฟันเฟืองเรื่องบอลเด็กแหละครับ ก็มีคำถามนะครับว่าตอนนี้นะครับ กระแสที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยแหละครับ และในส่วนของท่านอาจารย์สกลมีวิธีการรับมือยังไงล่ะครับ ซึ่งคลิปก็ได้พูดประมาณสัก1 นาทีครึ่งละครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะ เปิดให้ดูข้างๆว่าการสัมภาษณ์เป็นยังไงนะครับ
กระแสหมอนทอง fever มัน fever สุดๆกระแสที่ตอนนี้กระแสหมอนทอง fever มัน fever สุดๆกระแสที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเยาวชนไทยพูดคำนี้ได้เลยครับอาจารย์สอนเด็กๆให้รับมือกับกระแสนี้ยังไงบ้างครับ
สิ่งแรกได้นั่งคุยทุกวันว่ายังไม่เย็นก็นั่งคุยกันใกล้ชิดให้ความใกล้ชิดสองอธิบายถึงเรื่องความร้อนแรงหรือความไร้กาจความเป็นพิษเป็นภัยจากโซเชียลส่วนตัวเราก็บอกเขาตลอดเลยหนึ่งอย่าลงตอนนี้คุณกำลังลงเข้าป่าโซเชียลกำลังจะเป็นเทวดาแค่ข้ามคืนตื่นขึ้นมาก็เป็นมนุษย์เดินดินเหมือนเดิมแต่ว่าคุณต้องการได้แค่ตรงนั้นเองอย่าลงแล้วก็จะลืมตัวคุณลืมตัวเมื่อไหร่ก็จบกันคุณเดินเข้ามาหมอนทองคุณมาอย่างไรเสือผืนหมอนใบมาโดยภาพบอบช้ำผิดหวังจากที่อื่นมาแล้วมาสร้างแรงจูงใจจากเนี่ยจากหมอนทองให้คุณเดินก้าวไปและสุดท้ายต้องคิดตอบแทนบุญคุณแฟนๆบอลที่อุปการะหรือคนที่ติดตามชมและเชียร์เราไม่ใช่เข้าไปหาผลประโยชน์จากแฟนบอลตอนที่ว่าเขามาเชียร์เราเนี่ยเขาจะขอถ่ายรูปกับเราใส่เราลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังควรจะทำให้เขาแค่ตรงนั้นแต่สังเกตนะหมอนทองลงไปเล่นเนี่ยจะมีหลายๆช็อตเตะเลยว่าใครจะทำฟาวล์ก็ช่างไม่ได้สนใจเลยสนใจเดียวคือลูกไปข้างหน้าไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้อยากเตะเตะไปนะแสดงว่าเขาฝึกมาเรื่องการความอดทนอดกลั้นมาพอสมควรเราฝึกให้เขาเล่นบอลเนี่ยสำคัญ
ครับก็ถือว่าเป็นนะครับ เขาเรียกว่า นะครับ เป็นคุณครูที่ดีแหละครับเด็กจะดีได้ก็ต้องมีครูที่ดีแหละครับ ไม่แปลกหรอกครับที่เด็กๆน่ารักนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม